อ๋อช็อตแรกแห่งหมานของเสาร์วันที่27ด้วยเนาะ
แม่นจ้าพี่น้อง
27 พฤษภาคมพี่น้องคักแห้งปุ๊ เกิดเป็นจุ่มเลยเอ้าเต้นเลยบาดนี้
โอ้
เอ้า
เฮ้ยพี่น้องเลย
มาต้องสั้นยายเกต พอกันเสมออยู่กับเฮ็ดใจเย็นๆ
พอตุกมือไปสั่นตุกมือเด้อผู้ขา
โอ้ยจุ่มนี่ก็ย่างงามเลยบาดนี้
ปันผู้เก็บบ่เลยให้
ครับสวัสดีทักทายกันย่ำเช้าๆพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง ร่วมเดินทางกับคนส่องป่ากับยายเกดอีกคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ พอกันอยู่หมายป่าบ้านหนองเม็กพี่น้องมื้อนี้กับยายเกดคือเก่า
สวัสดีค่ะมาหลุนความใดความมาน้ำกันพี่น้องบ่ได้มามือเดียวได้บานจากกัน
พอละโงกเนาะ
จ้า
เนี่ยยายเกดพอละโงกเลยพี่น้องตอนแรกแหงหมานบานสาบลาบเลยบาดดิอุ้ย
ลุงกับมี่
เป็นละโงกเหลืองเอาจุ่มก็มีพูดเป็นเงาเลยพี่น้องพูน
ลุงกับมี่จ้า
พูน เอาเป็นเงาเลยบาดนี้เป็นละโงกแดงเด้อพี่น้อง ละโงกดงมึงเนี่ย
ตัวอ่อนค่ะ
พูน เอ้ยเป็น จุ่มเป็นจุ่มอยู่ ตาสะออนแถวบาดนี้พูน
ไปเลี้ยงไปพูดอีก
เงาไปพุ่นตัวนี้
แมน
ทั้งละโงกเหลืองละโงกขาวบนนั้น
เหลืองเบิด
เหลืองเบิดเนาะ
แมนจ้า
ช็อตแรกแห่งหมานของเสาร์วันที่27ด้วยเนาะ
แมนจ้าพี่น้อง
27 พฤษภาคมพี่น้องคักแห้งปุ๊ เกิดเป็นจุ่มเลยเอ้าเต้นเลยบาดนี้
โอ้
เอ้า
เฮ้ยพี่น้องเลย
มาต้องสั้นยายเกด พอกันเสมออยู่กับเฮ็ดใจเย็นๆ
พอตุกมือไปสั่นตุกมือเด้อผู้ขา
มึงเนี่ยพี่น้องโอ้ยตาสะอ่อนแห้ง
เฮ้ย
FC พี่น้องท่านใดว่าเอาไปปักไปปลูกคันปักคันปลูกบ่ได้เอามีดจิ้มเด้อพี่น้องดึงเอา <laughs> เป็นเกิดจริงๆล่ะพี่น้องมึงเนี่ยพี่
พี่
มึงเนี่ย
คอมเมนต์เพิ่นว่าตัวมันบ่แม่นเด้อจ้ะ
ของแท้ล่ะพี่น้อง FC พี่น้องที่มาบ่ได้ก็คือบ่ฮู้ไม้ล่ะพี่น้อง
ก็ว่าตัวเนาะ
คนส่องป่าก็สิฮู้ไม้ฮู้หมอง ตัดใส่หมองเคยได้เคยหมานเอาหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้เป็นไข่อยู่
ยังกำลังสวดจ้า
เป็นละโงกดงละโงกแดงพี่น้องตัวนี้เป็นที่เกิดตามดงป่าย่าง
เฮ้ย
อีกไข่นึง
พี่กายออกหลายเด้อนี่
กลายเป็นรอยดอก
แม่นจ้ะ
อีกไข่นึง
ไข่เพิ่นจ้า
มันยังแถะเนาะอีกไข่นึงพี่น้อง
แม่น อยู่ตะกี้เฮ็ดบวกง่ายมีด นี่จ้า
โอ้ยตาสีดายบานเป็นสายเลยตัวนี้
ไม่ได้เลย ขันเมื่อวานเฮามาเนาะ
เมื่อวานผัดไปบันสังหอมอยากไปหลายหมายพี่น้อง ไปสังหอมกับมันคือกันเมื่อวานก็ได้
หมาน
ขนาดเรือเขาเจ้าเก็บกันยังเต็มสองกระตาอยู่เมื่อวาน
โอ้ยพอดีแกงเลย
พี่
เดี๋ยวจ้า คันเมื่อวานสิเป็นไข่เนาะ
เมื่อวานที่เป็นไข่ แม่นบ่
แม่นเลยเนาะ
เพิ่นคือเกิดจังสี่เฮ็ดอยู่นี่ นี่ยืนขึ้นอันผายังบ่ทันออกอยู่นั่น
นั่น
เป็นระโงกเหลืองพี่น้องระโงกดง ฮะยายเกด มาทางนี้ ทราบลาบเลยระโงกขาวบาดนี้ ทั้งนั้นระโงกเหลืองบ่ ว่างกระตาไว้ก่อน มึงแน่ผมมีแต่จูมเอาเขี้ยเอาก่อน มึงแน่
ข้างคุณ
โมโหว่าสิมีจักจูม
คุณทุกคนเห็นไหม
โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องจูมเฮ็ด คือโผคือโผแท้พู พู
โอ้
พูจูมขึ้นใหม่ๆงามๆเลยพี่น้องบาดนี้
ข่อยพ่ออยู่บนเห็นละโงกค่ะเหลือง
เอาเสาร์วันที่27นี่เป็นตาหมานอยู่เด้อพี่น้องเปิดคลิปขึ้นกับแม่นละโงกกระโหลดพูด
เขาท่า ปาดมาอุปุแท้
จูมบื้ยจูมกากแห้ง
ว่าอยากได้รุ่นนี้เนาะ
ละโงกขาวที่เกิดตามดงนี่เพิ่นสิดอกใหญ่พี่น้องพูดว่ามันไข่ห่าน
โอ้ ทางพี่อีก
เอายับเป็นสายขึ้นมาเทิงพี่น้องบาดนี้
เขาท่าอยู่เนาะ
อุ้ยกำลังออกจากไข่เด้อพี่น้องตัวนี้
อุ้ย กำลังออกจากผาสลาย
อุ้ยแต่ละไข่แต่ละจูม
เฮ้ย
ว่ามันไข่ห่านพี่น้องมึงเนี่ย
ตุปุ ตุปุอยู่เด้อจ้า
พูดเป็นขาวๆอยู่บานนี้ เกิดคักเกิดแน่แล้วเด้อพี่น้องบานนี้
นี่จ้า
<coughs> เอาไข่จังสีเอามาปลูกได้อยู่บ่ยายเกด
<laughs> โอ้กะสิมาปลูกข่อยก็ไปปลูกอยู่ไห้ย่างหน้าข่อยพูนแล้ว
มึงเนี่ยพี่น้อง
อุ้ย
พูดอุ้ย
อุ้ย
พูดเด้อพี่น้องพูดเกิดเง่าไปพูด พูด
นี่ใครนะ
แน่ ยังอยู่ติ
ยังอยู่จ้า
เอา
จุดกินจนฝุ่งดง ปลูกให้ปลูกยังไงแล้วเนาะ
พูด
โอ้นั่น
ไข่บางใหญ่ไข่หนึ่งกำลังผลดินพี่น้อง
ดู ปลูกนี่สิมาปลูกกันอยู่
หากใหม่หลายเนาะ
หากใหม่พัด
ธรรมชาติละเป็นปลูกให้ ป่าอุดมสมบูรณ์พี่น้องเฮ็ดก็เลยเกิดดี
โอ้ยไปยังเหลี่ยม
นี่ละข้อดีของป่าพี่น้องถ้ามีป่าก็มีแนวอยู่แนวกิน
จุ่มเลย
มีบ่ทั้งนี้
นี่เลยมันหกเหลือง
โอ้นี่บ่ที่พอไว้ อุ้ยงามแห่งพี่น้องตัวนี้ก็ได้สาม้
อุ ย
เรียงกันใส่หลายเลยพี่น้อง
ไปใส่เอ้ยหมูเพิ่น
มืออื่นมาจักสิโพ
มืออื่นที่ไปสร้างใดเนาะ
ถ้าเพิ่นเป็นไข่บ่เห็นเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เอาไปตองเนิ่นๆมองคนเคยเกิดคิดว่าบ่พลาดนั่น้
บุ ย
นั่นยางสวยเลยพี่น้อง
พี่น้อง
เอานี่อีกดอกนึง
อุ้ยหายมันดีๆเฮา
ปกติหมูใหญ่ได้นี่
มันบ้านเกิด
เพิ่นบ่ทันขึ้น
เฮ้ย
เอาหมานแต่เช้าเลยพี่น้องมานี่ เอาจีมข้าฟักก็เป็นบานิเมต <laughs> ฝ่าวแห้งจีมข้าฟักเลยโอ้ยเยเกต
จ้ะข่อยบ่เคยใส่ผักจากเถื่อมันก็เลยลง
เอากี่ดอกนึง
กิ่งผ้าฟ้าก็บ่ออกให้แน่เนาะ
ฮะ พาพี่พาน้องหมานแต่เสาเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ ขอท้าแห้ง ฮะฝ่าแจมแต่เสาเลยพี่น้องมื้อนี้ กำลังเห็นแดด 2-3 มื้อผ่านมานี่มีตั้งแต่คืมอ้าวสองจูมงามๆเลยพี่น้องมานี่
โอ้ ย ป้า
ขอทาเด้อมื้อนี้พอแต่ละงอก สายๆคอยตามเฮ็ดบดดินเนาะ
จ้าตอนนี้บ้านเห็นหู
แสงบ่ทันพ่อบ่เห็นดอกพี่น้องบดดินบ่ทันขาดค่ำพ่อแหละเฮ็ดบดดินบานี่
<laughs> เกินพอแล้วก็ต้องเอากันแน่นี่
พ่อก็เอา ที่แรกว่าสายๆสิหาเนาะติดตามละโงกก่อน
จ้า
เก็บแล้วเว้าแล้วก็มาพอเอารถพี่น้องมานี่ ออกบ่เป็นหมู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ออกยายดอกงามอยู่
โอ้พอดีกินเนาะ
พูด
โอ้ยยังกินเคาะมัน คอหัก
เดี๋ยวก็พอหมู่ใหญ่ดอก
พอค่อยมากซ้ำนี่ที่เราพ่อใหญ่
พอดีแกง มีแต่ดอกงามๆพี่น้องมึงเนี่ย
ป้า
บดดินขึ้นใหม่ ตัวนี้เป็นเงาเลยป่านี่
โอ้ย โอ้ยขันสิบ่ทายก็งามเนาะ
เกิด ขึ้นใหม่พี่น้องนะ เฮ็ดบดดินกะสิประมาณนี้แหละพี่น้องบางหม่องสมบูรณ์อีหลีก็ดอกใหญ่คือกัน
โอ้ ดอกใหญ่ค้าใหญ่พุ่นแล้ว
ตัวนี้คืออยู่โดดเดียว
บ่ฮู้
ห้อยคนเอากับบ่ทันมีแสดงว่าแม่กาแม่หานเพิ่นขึ้นก่อน
บ่จ้ะ
ยับขึ้นว่าเทิงผีดอกเนาะ
โอ้ย
ออกย้ายเนาะแถวนี้เนาะ
ออกย้ายจ้า
ข้างๆกันกับบดดินขึ้นใหม่พี่น้องนี่ เดี๋ยวพอแล้วเอาเดี๋ยวเพิ่นสิว่าให้แล้วบ่เอา โอ้ดอกนี่คืองามแท้
<laughs> งามต้นนั้นก็งาม
พี่ดอกนึง งามๆเลยพี่น้องนะ
ถอดเอาหุ่นจูม
นี่พี่น้อง
สิตัดบ่ถูกดอกก็บ่ได้นี่เนาะตี
เอา
<laughs> ตี
เฮ็ดบดดินกะสิประมาณนี้แหละพี่น้องต้องถอดเอา
ไปตัด
แล้วไปตัดเอา
แม่นจ้ะ อุ้ยพ่อใหญ่เหลี่ยม
โอ้ยเป็นเงาเลย
โอ้ยหลุดมือ
เอา ยกกระตาออกมั้งถอยกระตานี่แม่นเบิดพี่
เอา
บัง
จ้า
นี่พี่น้องเป็นเงาเลยนี่
จ้าที่บ่อยากได้เนาะเป็นเงาว่าที่บ่ทายแม่นบ่
เอาปล่อยยายเกดเศร้าอย่างเดียวพี่น้องบดดินบาดนี่เกิดเป็นแผ่นเลยพี่น้องแม่นเบิดนั่น อุ้ย
ว่าที่บ่เอาจังได้
มีแต่ดอกงามๆที่แรกว่าสิบ่ตามเฮ็ดบดดินพี่น้องที่ตามละโงกก่อน
โอ้ย ตุมุติมิ นี่
บังเอิญมาพอบาดมาพอก็เอาก่อน
โอ้ ย ไปให้เลี้ยมพี่อีก
พูด
มึงเนี่ย
โอ้ยแต่ละดอก
พุ่นสอง
พูด
พุ่น
เอาตอนนี้กระโดดเดียวอีกแล้ว
<laughs> โอ้มองละดอกเนาะ
หมู่เพิ่นมาท่านขึ้น เบิ่งแน่ บ่เอาบ่แมนได้นี่งามปานนี่
อ้าว บ่แม่นแล้วเนาะ
พูด ที่จริงเพิ่นหาจนจาตีบ
<laughs>
พูด
โอ้ยขาพี่น้อง
โอ้ยขาตาสะอ่อนเนี่ยพี่น้อง
มึงนะ
เฮ้ยดอกนี่ นี่นะพอเป็นแผ่นอยู่แค่อยู่เดียวนี่ดอกแบบนี้แดงขาไล่พี่น้องตัวนี้
แม่นจ้ะ บานยังใส่ได้อยู่พี่อี
ดอกนี้ กำลังบานงะเนาะ
จ้าโอ้ยขา
ขายาวแห้ง อีกจุ่มนึงพี่น้องแดงขาไล่
ขันว่า บ่ออกก็ยังมีจุ่มอยู่เนาะ
ตัวนี้แดงซี่แดงขาไล่อยู่น้ำกัน
โอ้ย
โอ้ยขา <laughs> ผึ่งนกยุงพี่น้อง
พอเห็ดละโงกออกเนาะ
บดดินบานี่ดอกงามอยู่ตัวละ
งามอยู่กันจังสิ
เกิดยายพี่น้อง
บ่เป็นหมู่เนาะ
พูดเห็นบ่ขามไปพูดพูดงามๆเลยพูด
เออเห็น
ขาของแม่พี่น้อง ตัวนี้กำลังเป็นไข่พี่น้องพูด
นี่พี่น้อง
เป็นละโงกเหลืองเด้อพี่น้องละโงกดง
เหลืองจานน่ะ
ละโงกสม
นุ้ย
เอาตัวใหญ่ๆนี่เปิดให้พี่น้องเบิ่งยายเกดหัวพุ่น ที่เป็นละโงกสมเด้อพี่น้องนี่
นั่น
มันจะเกิดตามดง
อุ้ย เกิดหลายคักเนาะ
หมูใหญ่ได้เห็ดตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ย คนของบ้านยืน
พี่ โอ้ยแต่ยืนงามแม่งเลยนี่
โอ้ยงามแล้วสีเป็นงามไหม
อุ้ยดอกสมบูรณ์เพิ่นพี่น้องเฮ็ดบดดินปานเฮ็ดผึ่งบานี่
โอ้ ยเบิ่งเนี่ย โอ้ยเป็นขายเห็ดเผิงเนาะ พี่จ้ะ
นี่ดอกหน่อยเพิ่น เป็นเหงาเลยเนาะ
แม่นจ้ะผุนแม่ไปทางผุนดีพ่อใหญ่
ดอกสมบูรณ์แห้ง ตัวนี้เป็นเหงาเลยบาดนี่
โอ้ย กันออกเป็นแผ่นให้นี่ปาติโต เต็มตาเร็วเด่น
นี่พี่น้อง
มึงเด้อจ้ะ ปุ่น
ถ้าดอกใหญ่ได้เร็วได้แนวนี่
แม่น
ของเพิ่นสมบูรณ์
พี่อีก
ของเพิ่นสมบูรณ์บ่แม่นดอกหน่อยเด้อพี่น้องเฮ็ดบดดิน
พี่อีกเป็นเงา โอ้ยซ้ำเฮ็ดเผิงพุ่นเลยเนาะ
ปลายรองเท้า ทางซ้ายทางขวา
ทางไหน <laughs> เจ้าว่าเอาบ่
ว่าสิเอาแต่เฮ็ดบดดิน
นี่
โอ้ยอย่างงามเลยพี่น้องตองปกเพิ่นเกือบเหยียบบ่หั่น
อุ้ย <laughs> อุ้ยหมูมันไปใส่ไอ้เนาะ
อุ้ยเลี้ยงแถวเลยพี่น้องสามจุ่มงาม
อุ้ย
ๆยังมาตำเอารอฟังห้องบัดนี้
มาคักมาเนี่ย อุ้
อุ้ย
ย พี่น้อง
เอา
ขันพอจังสีกระมวลจะ
ไอ้หยังจอเพิ่น
อีหยังกินเพิ่นเนาะ
ผลจุ่มหนึง
พี่อีจ้า
ผลแนมไปหลอดใบใหม่ไปพี่น้องผล
เครื่องเฮ็ดบดดิน
โอ้ เฮ็ดบดดินก็มีบ่
แม่น
จุ่มนี่ก็ย่างงามเลยบัดนี้
ปันผู้เก็บปะเลย
ตัวนี้เฮ็ดบดดินพี่น้อง
เฮ็ดบดดินออกน้ำกันเลยเนาะ
ดอกงามๆเลยเกิดน้ำกันกับละโงก จุ่มขึ้นไหม
อุ้ย
ดอกงามได้แถวนี่
แม่น
ปีกายนี่เอาเป็นกระบุงเอาเป็นหาพี่น้องได้นี่บดดิน ปีนี้ก็ที่คือกันละเพิ่นบ่ทันใหญ่
คือกันบ้านไง มึงเนี่ย
โอ้
อุ้ย
เป็นเหงาเป็นเหงาเลย เอาสอง คือบ่เกิดเป็นหมู่หรอบัด
บ่
ลองร้อยเขาเอากับท่านมีอยู่
ยังอยู่จ้ะยังแม่นบ่
แล้วก็แม่นตัวนั้น <laughs> ละโงกจิ๋ว
โอ้ยเนาะ
เกิดในดง แกงขาลายเริ่มบาน
จูม
จุ่มนึง บานใหญ่แท้เพอเวอร์อยู่บานนี่
จูมจูมห้าวอีหยังผลแล้วนี่
จุ่มซ้ำกับปั่นอยู่เท่ากันจุ่ม บ่มีเนาะจุ่ม แดงขาลายบานเนาะ
งานจ้ะ
ฮะแกงอะไรพี่
แกงเพียงได้อยู่ดอก ออกหลีเลยติ
เอาอีกจุ่มนึง
นี่เด้
ยางงามเลย เสียแต่บ่ออกเป็นโม หมดดินพี่น้อง เพิ่นบ่เกิดเป็นแผ่นเพิ่นสิเกิดเป็นเงา แต่ว่างามแฮงผู้ เกิดห่างๆอุ้ยเงานี่แฮงคักบาดนี่ โอ้ตาสะออนแฮงพี่น้อง พอเฮ็ดหยังทางนั้น ไปโงกบ่ อ๋อพอหมองละจูมพี่น้อง
เพิ่นว่าเขาเจ้าเก็บกับพันเห็น
บ่แม่นปลานี่กำลังเริ่ม ปลาเข้ามาบังหันจังคักเอาเกือบย่างนี้เนาะ
<laughs>
อยู่ข้างกันใบตองโปกไว้ ขายก็ว่าเพิ่นกำลังเริ่มพี่น้องปลานี่ บางนี่จูมแต่ละจูม เฮ็ดบดดิน ฮะงานแยกกันกับยายเกดพี่น้อง นี่ ฮะมึงนี่พี่น้องแต่ละเหงา โอ้อุ้ย เดี๋ยวอะไรอีกดอกนึง ฮะอีกจุ่มหนึง เมียดอยู่น้ำยายเกดพี่น้อง ตัวนี้บานพี่น้องแล้วงกขาว อุ้ยขาบนเสาโทรเลข เกิดในดงขายาวข้างนอก
อืม
ฮะหมานทั้งตุ่มทั้งบานละพี่น้องมันนี่เฮ็ดหยังยายเกดบานนี่
อ๋อคือ
อุ้งนก
มีสองดอก โอ้
อุ้ยดอกยางงาม
ใจเอ้ยมือ
เอาปกติมันเกิดเป็นหมู่ใหญ่ได้นี่
แม่น
อุ้ยบดดินเกิดเป็นเงาเลย
เฮ็ดบดดิน
อุ้ย เงาใหญ่แห้งเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่เพิ่นบ่เกิดหลายเด้อพี่น้องเพิ่นเกิดเป็นเงาเป็นยอมแต่ว่าดอกงามแห้งนั่น เอาเก็บบ่เศร้าก็สิเต็มกับตาแล้วล่ะพี่น้องเฮ็ดบดดินก็ได้ เป็นเงาเลย
เจอละ
นี่พี่น้องดอกนี้ก็ได้
อืม
โอ้แต่ละดอกนี่
นี่จูมกัน
เพิ่งขาวก็เริ่มเกิดแล้วตัวนี้
เพราะว่ามีเห็ดเผิงขาวเหรอ
เพิ่งขาวเพิ่งไข่พี่น้อง
น่ะ
โอ้
อีหลี
แมนตัวนี้เฮ็ดบดดิน เกิดยายไปทั่วเนาะแต่ว่าดอกงามงาม
แม่นจ้ะ
ดอกยางงามพี่น้อง
ขายาวให้
อีกดอกนึงงามๆพี่น้อง โอ้ อ๋อแม่นี่แมวแดงที่งามแห่งยายเกด
โอ้ขาแม่
ดอกนึง อ๋อละโงกปะนี่
นี่มางามเลย
งามแห่งยังว่าแต่ว่าเกิดบ่หลาย มองละสองสามดอก ดอกนึงเที่ยวออกแค่เกด อุ้ยดอกนี่แห้งงามแม่งบาน เพิ่นเกิดในดงเนาะ
แม่นน่ะ
เมืองมันดอก
โอ้ ย
ผิวมันวับเลยพี่น้อง
แต่เป็นคนก็งามบ่มีหม่องติ
มมีหมองตี ตีเนี่ยแต่ขาใหญ่โพด บ่กินบัดนี้
น้ำมันปุติมันจนหอดรถ
ดอกงามอยู่เนาะ
ยายไปพุ่นเลย
พูด ฮะไก่เต็มตาแหละละบ่ดินก็ได้ ละโงกก็เกือบเต็มละ ฮะบังแน่เด้อพี่น้องพี่ เกิดบ่หงเรื่องคือกันเพิ่นนี่ก็ได้เนาะ
เกิดสมโม
เอ้าเพิ่นเขาหน่อยบาดนี้ หลายสีคือกันเนาะเพิ่นนี่
แม่นจ้ะ พูนถึงพูน
โอ้ยทั้งโคนดอกหนึงอีกดอกหนึง ก่อนกลับรถเศร้าเฮ็ดบดดินเด้อพี่น้องบาดนี้ ดอกกำลังขึ้นใหม่เนาะ
จ้ะ หน่อยแห้งเป็นเงาอยู่
พอดีแกงแสบมือ โอ้เป็นเหงาอยู่ป่ะ
นี่ก็แม่น
แม่น
โอ้ยเนาะ หัวเป็นหลักสองเลย
ดอกตำนี่เก็บบ่เศร้าหมานคือกันเด้อพี่น้อง
เนาะ
บัดอันที่สามเป็นกระบุงเนาะมันสิหูจักเต็ม
แม่
<laughs> เต็มไปสองกระตาแล้วเด้อพี่น้องตอนนี้ เจ๊เกดเอากระบุงมาบัด
โอ้ยเนาะ
ย่างมาเสามาเห็นเหมิดเนาะ
แม่มืด
ยืนเรียงแถวสาบหลาบสิบัด
โอ้ย แม่นเบิดตัวนี้
มันมาลั่นใหญ่ ถ้าอ่อนแต่ขาเพิ่นแหล้วบนดินเนาะ
แม่นจ้ะ
แสบน้ำขาล่ะพี่น้องพวก
อุ้ยปุ่น
เกิดเป็นสายเลยพี่น้อง เอาได้พอกันแล้วเอาก่อนพี่น้อง
เอาละเนาะเนี่ย
แกงแสบคือกันละกันนี่ก็ได้
จ้ะ ไปทางนั้นดีกว่าไง
หมดสังเกตบ่เห็นหัววันนี้
โอ้
หัวเป็นโพใบตอง โอ้ยถ้าเป็นใหญ่เนาะ
กันใหญ่นี่ได้อยู่ดอกกระบุง เพิ่นดอกที่บานๆเนาะ
ดอกที่บานๆนี่ซ้ำเนี่ยนี่
แม่น
ดอกวังหัน
นี่
ได้เป็นกระบุงคนแหละ นี่
ตีละ
เป็นยุ่มเลยพี่น้อง หันดอกนึงยัง ตัวนี้เพิ่งเขาหน่อยดอกงามๆเลยพี่น้อง อีกดอกนึง จุ่มหนึ่งเพิ่งเขาหน่อยแม่นบ่ยายเกด
แม่น
โอ้แม่นอีหลี อีกดอกนึงเพิ่งเขาหน่อย โอ้เกิดดีเนาะแถวนี้เนาะ
เกิดดี แม่กู
ยืนคู่กันอย่างงามเลย อีกจุ่มนึงพี่น้องมันเหลืออยู่เด้อพี่น้องละโงกนี่แต่ละจุ่มสองจุ่มหมดดิน แต่เสามันมืดบ่เห็นเนาะ
แม่นเป็นดอกนึง มา ตาลายหรือว่า
เสาพากันยางผ่านเด้อพี่น้องแถวนี้ มันมืดแน่บ่ค่อยเห็น
มันเหมือนเนาะ
ก็เลยเล็งแต่หาแต่ละโงกมาเสานี่
พุ่นพุ่น
อีกดอกนึง
สองสาม เป็นเงาเลยจ้า
คน
สี่
ติดเงาใหม่คุณเบิ่งในเด้อจะเกตแมนบ่
แมน นี่อีก
แม่นละโงกบ่
แมน แมนเนาะ
ผ่านจิ๋วเนาะ
อยู่ขางหมู่เพิ่นเนาะ
ห่างกัน ที่เกิดเป็นเงาเลย
อุ้ย อันดอกใหญ่เนาะ นี่อีก ย่างไปวังหันนี่เนาะ
พี่สองดอกงามๆเลยคุณ
อุ้ยนี่ดอกนึง
อุ้ยหน่อยๆหัวทำไม่เกตนี่เห็นบ่
หลายเนาะ
อุ้ยสะอ่อนดอกงามแมง
ผลบัวไทยกับอ่อนซ่อนดอกเนาะ
<laughs> ไข่ละโงกขาว
คอยว่ามันเฮ็ดอันเปิงเขาหน่อยเกิดละ
ไข่ละโงกขาวอยู่ห่างกันกับเพิงเขาหน่อยเด้
ก็เลยว่ามันเกิดละ
ยายเกดเห็นจูมละโงกคิดว่าเป็นเพิงเขาหน่อยเกิดล่าไปในยายเกดบ่บดดินงามๆทั้งบดดินทั้งเพิงเขาหน่อยอยู่น้ำกันบัดนี้เป็นเงาเลยบ้านนี่ แน่พูด้
อุ ย
เอา
ผุนออกไปหอดอุ้มตะโลกกสุดฟัด
เอาเอาทั้งนั้น เอา นี่เพิงเขาหน่อยมันสิล่มเด้ยังสิทับ ดอกงามๆเลยพี่น้อง
อุ้ยงามเนาะ
นั่นดอกนึง หลายอยู่เด้เพิ่นหน่อยเห็นบ่นี่เต็มอยู่นี่ นี่เอาไว้เพิ่นใหญ่ค่อยเอาโอ้ยบัดถ่ายๆมาหมานเฮ็ดบดดิน มื้อเช้านี้มันบ่เห็นหง
พากันเฮ็ดน้ำเฮ็ดละโงกเนาะ
ตามละโงกมื้อเช้านี่พี่น้องหลายเด้อพี่น้อง
พี่
เพิ่นยายกันอยู่
ยายกันเนาะ
เจ้าของเฝ้าเนาะ
แม่นจ้ะ
เจ้าของเพิ่นเฝ้าพี่น้องนี่ห้อยเรือเห็นเบิดแล้วนี่
โอ้ย มึงเนี่ยเอาพี่คนเด้อ
เอาเลย หลายอยู่พี่น้องบดดินแต่ว่าเพิ่นเกิดยายพูด เอาเลย
โอ้ยเนาะ
ดอกงามๆพูดข้างในเพิ่นก็แม่นตัวนั้น
ป้าด แม่นเบิดเด้พ่อใหญ่
แม่นเบิดตัวนั้น
มาเด้อ
ทั้งหัวมือเบิ่งเด้อดอกนึงทั้งนั้น เอาตัวนี้ก่อน
โอ้ยพี่อีก เนี่ย พี่
มันอยู่ใต้ใบตองพี่น้อง
ปาดมันมีแต่จุ่มงามๆแม่นเบิดเลย โอ้ย
โอ้ยคำว่าค่าตามละงงกระบุงกระเต็ม
แม่น แต่เป็นหยังดอกหัวก็ได้ตาอยู่เนาะ
ละงงกระมันอยู่นี่ดอกใหญ่นะ นี่คันดอกจังสีที่ได้เร็วมันเร็วปุ่นดอกนึงเพอเวอร์อยู่ปุ่น
พี่อีก โอ้ยคือ
นี่ทำได้ดอกเพอเวอร์จังสีอุ้ยสุดยอดเลยพี่น้องนี่
โอ้ยขา
อุ้ยดอกนี่
แฝด
นี่เพิ่งเขาน้อยแต่ว่าบ่ได้น้อยคือซื้อเด้อพี่น้องพูน
ปาดปุ่น
ขาเหยาวอาดหลานเลยพูน
ปุ่น
ว่าหันคือบ่เห็น
จีชีวิตใหม่
ดอกมันใหญ่หนึ่งบุ้ย อีกจุ่มหนึ่งแล้วงอก
ยังพอ
เฮ้ยมันทีละนิดทีละหน่อยไปล่นกระตาเลยเด้อพี่น้องมุ่งหน้ากลับรถเนาะบัดนี้เนาะ
จ้า
เริ่มสายแล้ว มีภารกิจต้องไปส่งของให้พี่น้องนำละพี่น้องมื้อนี้ ก็ถือว่ามันสุดยอดอยู่พี่น้องกระบุงยายเกดบ่เต็มเนาะ
หมดเลย
เครื่องกระบุงอยู่เด้อพี่น้อง กระบุงใหญ่ยายเกดเตรียมมาใส่เฮ็ดบดดินคักๆ พี่น้องนั่งพักว่าทีสรุปคลิปให้พี่น้องรับชมยอดใดยอดมันแต่ว่านางแนมไปปุ่น
ไม่จัง
ละโงกได้ยายเกดปุ่น
ว้ายอีหลีไปแม่ไปไปยายเลียม
ละโงกขาวจุ่มเบลอเลยปุ่น
ไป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 เบิ่งหมู่เนี่ย
โอ้ยหมานอีหลีพี่น้องนั่งอยู่กับพ่อบานี่บัดสิมานเนาะ
โอ้ย
นั่งแนมมาไกลๆเห็นจนเถินอยู่พี่น้องอุ้ยดอกเดียวดอกเดียวแต่ว่าใหญ่แห้ง
เอ้ ยในคอยให้เบิ่ง
ละโงกยักษ์เบิ่งขามัน ใหญ่กว่านิ้วมือยายเกดพี่น้องขาพูน
โอ้ย
คือมีดอกเดียวเนาะ
จ้า
กลับอีหลีพี่น้องบานี่ บางหันกำลังสิเอา ยอดใดยอดมันให้พี่น้องรับชมปันแนมไปเห็นละโงกยักษ์พี่น้อง เอายอดใดยอดมันมื้อนี้ปู้พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย
สุดยอดเลยเด้อ
เบิ่งแน่ละโงกแต่ละดอก มันเป็นตาสะอ่อนแต่พวกนี้
ตานี่มีแต่ละโงกเด้อจ้า
ละโงกล้วนๆเด้อพี่น้องตะกานี่ ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นเห็ดบดดินล้วนๆคือกัน
จ้า
ส่วนตานี่สิเป็นปวกเห็ดผึ่งแน่เห็ดบดดินแน่กระบุงเนาะตัวนี้
ต้น กระบุงจ้ะกระบุง
ฮะว่าสิเอาให้เต็มบ่เต็มพี่น้อง ประมาณสุดยอดเลยพี่น้องมื้อนี้ ได้หาบของแท้ได้นี่
ทั้งหาบทั้งเคาะ
ทั้งหาบทั้งก้อนของแท้เลยพี่น้องมื้อนี้ ถ้าเป็นดอกใหญ่ก็เต็มเนาะกระบุงเนาะ
แม่น
เห็ดบดดินดอกพอดีกินล่ะพี่น้องนะเบิ่งแน่
นี่ขลุ่นนี่สิเต็ม
ถ้ารุ่นนี้เต็มแล้วนี่ นี่เบิ่งแน่พี่น้องตัวนี้ข้าวกับบวบงามเลยนี่ เห็ดบดดิน ส่วนละโงกนี่ปุ้ยสะอ่อนแห้งแต่ละจูม
บ่มีคำสิเว้า
มันมีคำสิเว้าเลยว่ามันไข่ห่านพี่น้องเบิ่งแน่ อ๋อยอดได้ยอดมันเสาร์วันที่27เนาะ
แม่นจ้า
27พฤษภาคมปี67พี่น้อง หมายที่มากับเป็นป่าบ้านหนองเม็ก แต่ว่าโซนที่หานี่บอกพี่บอกน้องบ่ได้ดอกพี่น้อง พอบอกไปกะ
มาบ่ได้
มาบ่ได้ดอกพี่น้องมันเป็นไม้ที่ รถเขาบ่ถึง คนส่องป่ายางเอาพี่น้องยางไกลเติบอยู่กว่าสิหอดนะก็รอลุ้นน้ำกันคลิปไม่มือไม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นน้ำกันมืออื่นพี่น้องลุ้นความหมานน้ำกันอีกมืออื่นว่าสิไปไม้ใดหมานเฮ็ดหยัง ขนาดว่าไม้หลับเสียงคนห้องกันสนั่นอยู่พุ่น <laughs> อ้าวพี่น้องจังคอยลุ้นความหมานน้ำกันใหม่มืออื่น สำหรับมื้อนี้โอ้ยจังสิว่าจังไดพี่น้องพุ่น
กระบุงนี่ก็เคิง
กระบุงนี่เครื่องกระบุง อาจสิเป็นเห็ดบดดินเห็ดผึ่งรวมเนาะ
แม่น จ้า
พวกเห็ดผึ่งเขาหน่อย หลากหลายเห็ดล่ะพี่น้องกระบุงตัวนี้ นี่ละโงกล้วนๆน้อยยายเกด
แม่นจ้า
นี่กระบดดินพี่น้อง เอาหมานคักอยู่พี่น้องมื้อนี้ ลุ้นน้ำกันมืออื่นพี่น้องอยู่ดีมีแห้งพอกันไหมในรูปแบบเก่าป่าหาอยู่หากินหาเก็บเห็ดนี่ล่ะพี่น้องในรูปแบบวิถีบ้านเฮานี่ล่ะ ก็คอยรอลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกดพี่น้องลุ้นความหมานน้ำกันทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องช่วงนี้ กลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้อยู่ดีมีแห้งพอกันไหมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ